สวัสดีครับผมพอพัทรพลศิลปา,าจารย์ครับผู้เขียนหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายโช็โคตรครับถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขียนเรื่มนี้ก็คือผมว่าหลักๆคืออยากจะอยากจะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ผมได้มาหนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณเนี่ยรู้วิธีกเกษียณเร็วขึ้น20-30ปี แต่ไม่ใช่กเกษียณเพราะมีเงินเก็บก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งไม่ใช่นะครับแต่กเกษียณเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถมีเงินไหลเข้ามาทุกวันทุกเดือนแม้ตัวคุณไม่ต้องทำอะไรก็ตาม6 7เจหลักเรื่อยไปหนังสือเล่มนี้จะแยายๆด้วยว่าคําว่ารวยกับอิสรภาพทางการเงินนะั้นมันต่างกันยังไงซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าเคยผ่านมาทั้งสองอย่างแล้วแล้วก็มันต่างกันฟ้าตาเหวจริงๆ แล้วเราย้อกันว่าเมื่อก่อนในผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใหญ่จะเกษียณเด็วนะครับอตอนนั้นเมื่อก่อนเล็งไว้ที่อายุ45ปีตอนอายุ20เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับที่ปรึกษาด้านการเงินจะเป็น financial planner โดยย่อเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์นี้มีลูกเท่านี้คนมีภรรยาเท่านี้คนซึ่งคือคนเดียวนะแล้วก็อยากสมมติจะตายตอนสัก80เนี่ยผมจะต้องมีเงินเก็บประมาณ300ล้านบาทซึ่งหฟังตัวเลกก็ตกใจมากนห แต่ตอนนั้นคิดว่าเอ้ยเราทาได้นะเราก็พยายามทาจากจากวันนั้นมาก็เลยทําทุกอย่างที่ได้เงินเยอะๆหมดเลยก็เช่นเป็นนักสแสดงเป็นพิธีกรเป็นดีเจร้องเพลงอ่านสปอตโฆษณาพิธีกรอีเวนต์รวมไปถึงบริษัทของตัวเองไม่ว่าจะเป็นทารายการโทรทัศน์ของตัวเองหลายๆรายการนะครับหรือว่าทําบริษัทยากับเพื่อนๆนะฮะถามว่าได้เงินเยอะไหมมันได้แต่ว่ามันแลกมาด้วยเวลาแล้วก็สุขภาพ แล้วก็ความเครียดที่มันไม่สามารถที่จะเอาคืนกลับมาได้แล้วนั่นคือสิ่งที่นัืศิลมีจะให้คุณคือ financial freedom ครับ เมื่อมี financial freedom แล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปยังไงผมว่าหลากัหลกๆผมได้5เรื่องด้วยกันที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้แบบนี้เหมือนกัน1คือมีเงินใช้แบบไร้กังวลมีเวลาแบบไร้กังวลสุขภาพดีแบบไร้กังวลและได้ใช้มันทั้งหมดนี้กับคนที่คุณรักที่สำคัญคือนานๆ ถ้าตัดออกไปเข้าใด้ข้อหนึ่งผมว่าก็ไม่ใช่คนที่โชคดีแล้วแ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ financial freedom ให้หลายคุณคือให้ของละเอียดของที่ประเมินเป็นราคาไม่ได้เช่นเวลาที่ที่คุณได้อยู่คนที่คุณรักอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณครอบครัวคุณแฟนคุณหรือว่าลูกคุณได้ได้ทำสิ่งที่รักเขาชอบจริงๆที่ไม่ใช่ที่เงินไม่มีผลอีกแล้วเช่นการได้ส่งน้องๆเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นที่มูลิธิใดๆก็ตาม ให้เขาได้มีการศึกษาแล้วไปเป็นอนาคตของชาติไปเป็นกําลังสําคัญต่อไปซึ่งซึ่งถ้าทามผมมันก็ประเมินเป็นเงินไม่ได้และได้ไปอย่างเช่นมีเวลาส่วนตัวจะแบบตีกอล์ฟอะไรก็ได้จะต่อมยมวยอไรก็ได้คือทําอะไรก็ได้เลยท่องเที่ยวรอบโลกก็ทําได้โดยที่เหมือนทํากันบ้านเสร็จแล้วครับตอนเด็กเราทํากันบ้านกันใช่ไหมทำกันบ้านเสร็จแล้วก็คงไม่ไปทําซ้ําใช่ไหมครับ ผมบอกว่าเหมือนกันการมี financial freedom คือเหมือน,นคุณเหมือนคุณทำาปนบ้านเรื่องเงินเสร็จแล้วคุณไม่ต้องมายุ่งมันอีกเลยที่เหลือจากนั้นคือใช้ชีวิตตลาดไป ถ้าถามว่าก้าวต่อไปคืออะไรผมว่าผมว่ามันคือการการส่งต่อความสําเร็จนี้ผมว่าความสุขที่แท้จริงอย่างหนึ่งคือการสร้างการสร้างคุณค่ากับคนอื่นถ้าเราสามารถนอกจากส่งความรู้นี้ได้เราสามารถทําให้คนอื่นมีแบบเราได้เหมือนกันเช่นทําให้เขาเกษียณเร็วได้เหมือนเรามีแพสซีฟที่แมสซีฟเหมือนเรา6-7หลักได้เหมือนกันส่วนใครที่สนใจข้อมูลหนังสือเพิ่มนะครับหรือข้อมูลเกี่ยวกับผมเพิ่ม ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เฟซบุ Facebook, Page, ๊กแ a นเพจอินสต a แกรมหรือแม้ตัวหนังสือเองที่ชื่อว่าเหนือชั่วคราวสบายชั่วโคตขอให้ทุกคนเหนื่อยแค่ชั่วคราวแล้วสบายชั่วโคตรได้กันครับ